สวัสดีค่ะ มาคลิปราย10วันมาแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะเป็นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 นะจนถึง 30 มิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างงานเงินความรักนะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาขอพรกันก่อนนะจ๊ะคนวันอาทิตย์มา โอมจิกเนชายนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด วันอาทิตย์นะในช่วง10วันสุดท้ายของเดือนนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างดูเป็น guideline นะย้ำนะดูเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะงานนะ เงิน ความรักนะสุขภาพบทสรุปนะคะ มาดูกันนะจ๊ะ โอเค บทสรุปถือว่ากลางๆแต่ก็อยู่ในช่วงของการรอคอยแทบทุกเรื่องเลยนะคะ มาใบแรกนะคะที่บอกเรื่องงานนะคะใบนี้คือความผิดหวังความเสียใจนะคะใครที่ยังตกงานอยู่หางานไม่ได้นะคะหรือคิดอยากจะหางานใหม่ตอนนี้อยู่นิ่งๆนะคะใน10วันนี้อยู่เฉยๆก่อนหรืองานที่ทำอยู่นะตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการผิดพลาดนะคะหรือถ้าเราต้องการคือถ้าเราคาดหวังหรืออยากให้มันสำเร็จเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมันมากนะคะขอแค่ให้คุณทำให้มันเต็มที่ดีกว่านะคะเพราะใบนี้คือความผิดหวังคือความเสียใจนะจ๊ะ10วันที่เหลือนะค่อนข้างที่จะปัญหานิดนึงนะคะนะเพราะฉะนั้นอะไรที่คาดหวังก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังมันเยอะ มาต่อไปเงินนะเงินใบนี้คือการปรับตัวและเรียนรู้แสดงว่าการเงินในช่วง10วันนี้ค่อนข้างที่มันไม่ถึงกับว่าติดขัดนะแต่ก็มีฝืดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่มันก็อยู่ที่ตัวเราอะถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้และปรับตัวในเรื่องของการใช้เงินนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะมีมากก็ใช้พอประมาณมีน้อยก็ใช้น้อยตามที่มีไม่ใช่มีมากแล้วก็ใช้มากนะไม่ใช่นะเราก็ต้องรู้จักประหยัดอดออมอดเก็บบ้างนะคะประสบการณ์โควิดมันสอนให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาเรียนรู้และปรับตัวตัวเองนะคะนะ ความรัก ถ้ามันแย่นักนะความรักถ้ามันแย่นักนะบอกเลยจากเนี้ยไปนะมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะมัน reset ตัวเองใหม่เลยนะทั้งความรู้สึกทั้งแบบว่าที่มีอยู่ทั้งแบบ จบกันหรืออะไรพวกนี้นะมันจะเป็นลักษณะนี้เลยคือ สิ้นสุดแล้วเรื่องร้ายๆเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นความรักเรามันเป็นอะไรที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ถ้าคนมีคู่มีครอบครัวแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นความรู้สึกที่ดีการปรับจูนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้าหากันไปในทางที่ดีหรือนะคะสำหรับคนที่มี ที่ช้ำรักมาสารพัดช้ำตอนนี้บอกได้เลยมันจบแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปคุณ reset ความรักคุณใหม่จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะนะเริ่มนับใหม่นะไม่ต้องไปปิดกั้นนะไม่ต้องไปปิดกั้นบอกได้เลยความรักอ่ะ กลัวได้กลัวได้ระวังได้นะคะแต่ไม่ต้องถึงกับปิดกั้นเขาเรียกว่าเราไม่ได้เรียกว่าเปิดโอกาสคนอื่นแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเราเองนะคะได้เจอคนที่มันดีกว่าหรือมีอะไรที่มันดีๆเข้ามานะคะนะอ่ะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสุขภาพใบนี้นะคะใบนี้คือธาตุลมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองนะคะสิ่งที่มองธาตุลมคืออะไรนะพวกความดันนะ พวกความดันหน้ามืดเวียนหัวเป็นลมลมบ้าหมูอะไรพวกนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะแก๊สในกระเพาะนะคะโรคกระเพาะนี่ต้องระมัดระวังนะคะอ่ะทีนี้มาดูบทสรุปนะคะบทสรุป ในช่วงนี้นะคะทุกเรื่องเป็นยังไงใบนี้เขาเรียกว่ารอการเก็บเกี่ยว นะคะรอการเก็บเกี่ยวรอผลผลิตรอเก็บดอกนะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราทำมาในทุกๆเรื่องไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะมาดูกระทบกับงานหน่อยสิเป็นยังไง ทำใจเย็นๆไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันมากค่อยๆทำให้มันเต็มที่ทำให้มันสุดความสามารถนะคะงานมันถึงจะออกมาดีนะแต่ไม่ต้องไปรีบร้อนและไม่ต้องไปคาดหวังมันสูง นะคะอ่ะไหนมาดูซิกระทบกับการเงินเป็นอย่างไร ชัดเจนนะคะก็บอกแล้วให้รู้จักที่จะปรับตัวให้รู้จักที่จะเรียนรู้พอมันมากระทบกับการใบไพ่ใบสรุปเนี่ยการเงินเนี่ยนะ ใจเย็นๆนะอะไรที่เรารอคอยอยู่นะมันก็มีโอกาสที่จะได้นะ นะใบนี้นะ ก็ไม่ถึงกับว่าติดขัดนะบอกแล้วนะความรักล่ะมากระทบกับความรักนะไม่ต้องไปเร่งไปรีบไปร้อนเลยเพราะไพ่มันบอกอยู่แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ ไม่ต้องไปเร่งรีบร้อนอะไรมากมายนะเดี๋ยวมันก็จะเจอชายหนุ่มที่พอดูมีกระตังเข้ามาอยู่แต่ว่าใจเย็นๆหรือใครก็ตามแต่ที่เราเคยคุยไว้อะไรไว้ถ้ามันเข้าตากรรมการสักวันหนึ่งมันก็คือใช่นะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพ ธาตุลม ธาตุดิน ดินคือพวกก้อนเนื้อเนาะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะพวกก้อนนิ่วต่างๆนะคะพวกก้อนนิ่วต่างๆต้องระมัดระวังแล้วก็พวกซีสต์อะไรพวกนี้นะ โรคกระเพาะอะไรนิ่วในถุงน้ำดี นะก็ต้องระมัดระวังนะคะหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะไม่ต้องไปกลัวนะคะจะเป็นอะไรอย่างน้อยเราได้รู้เป็นอะไรขึ้นมาเราก็ได้มันอยู่เพราะถ้ามันรู้ว่าเพิ่งเริ่มต้นเราจะได้รักษาทันแล้วคนหลายคนชอบกลัวกับการตรวจสุขภาพมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะหมอเมย์แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพนะจ๊ะอ่ะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะราย10วัน10วันสุดท้ายของเดือนนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเมย์ด้วยนะคะแล้วก็พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ